วัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณอนกคุณธีระและคุณผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะครับ
ครับ
เช้าวันนี้ ผมก็ยังอยู่ที่ หนึ่งในสิบสองเมืองต้องห้ามพลาดของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เมืองธรรมชาติขุนเขาและศิลปะวัฒนธรรมล้านนาตะวันออกที่จังหวัดน่านครับคุณหนงธีระครับ
ครับ
เมื่อวานนี้ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวันประวัติศาสตร์ของพี่น้องชาวจังหวัดน่านและประเทศไทยนะครับ ในการที่ร่วมรวมพลังทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐภาคเอกชน ภาคประชาชนในพื้นที่จังหวัดน่านและภาคเหนือ ที่มาหลอมรวมใจในการคิกออฟ ว่าที่เมืองต้นแบบอารยสถาปัตย์ เมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล อีกแห่งหนึ่งของประเทศไทยไปล่าสุดที่จังหวัดน่านแหละครับคุณหนูที่ละครับ
ครับ
ก็อย่างที่เห็นในภาพนะครับเมื่อวานนี้ทางจังหวัดน่านโดยผู้ว่าราชการจังหวัด ผู้ว่าสุวัฒน์ สมสุวรรณ และผู้นำท้องถิ่นทุกภาคส่วนนะครับ นายกเทศมนตรีน่าน คุณสุรพลเทียนสูตรนะครับก็เป็นผู้นำท้องถิ่นนำพาคณะพี่น้องประชาชน พ่อค้าแม่ขายชาวบ้านในพื้นที่มาร่วมรวมพลังแสดงความยินดีและเป็นสักขีพยานว่า นับจากนี้ไปทุกภาคส่วนของจังหวัดน่านจะร่วมกัน ส่งเสริมขับเคลื่อนผลักดันลงมือทำเรื่องของ Friendly Design หลักการออกแบบที่เป็นสากลเป็นธรรมและเป็นมิตรกับคนทั้งมวล นั่นคืออารยสถาปัตย์ที่จังหวัดน่านนับจากนี้ไปครับหนูธีระครับ
อืม ครับ ครับ
ครับ
เห็นได้ว่าจุดหลักๆที่ทาง ผู้นำจังหวัดให้เป็นตัวส่งสัญญาณนะครับ ต้องมีหนึ่งศูนย์ราชการจังหวัดน่านนะครับ ซึ่งเพิ่งสร้างเสร็จมาได้เปิดใช้บริการมาไม่ถึงหนึ่งปีดีนะครับ เป็นสถานที่ราชการใหม่ล่าสุดนะครับและอีกจุดหนึ่งก็เป็นจุดสัญลักษณ์ของจังหวัดน่านที่คนทั่วโลกและคนไทยรู้จักมักคุ้นกันเป็นอย่างดี
อืม
อืม
ก็คือวัดจมมิน สถานที่ ตั้งของกิจกรรมฝาผนังเรือบือโลกก็คือปู่ม่านย่าม่านกับนะครับ ทางจังหวัดและก็ทางคณะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้ว ซึ่งบัดนี้ถือได้ว่าเป็นแม่ทัพใหญ่นำทีมไทยแลนด์ ในการรณรงค์ส่งเสริมขับเคลื่อนผลักดันอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้ทุกจังหวัดทั่วไทยทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเนี่ยนะครับ ได้มีการปรับปรุงพัฒนา ส่งเสริมและลงมือทำเรื่องของอารยสถาปัตย์ ที่แห่งใดอาคารใดศาสนสถานหรือแหล่งท่องเที่ยวที่ไหนเคยมีแต่บันได สูงชัน คนแก่คนพิการโดยเฉพาะคนที่ใช้รถเข็น เข้าไม่ถึงไปไม่ได้เที่ยวไม่ได้ไม่สะดวกไม่ปลอดภัย ก็ช่วยกันปรับปรุงพัฒนาให้มีทางลาดที่เป็นมาตรฐาน คือไม่ชันไม่แคบไม่ลื่นไม่อันตรายมีราวจับได้ด้วยยิ่งดีสำหรับคนแก่คนเฒ่าหรือสตรีมีครรภ์แม้แต่เด็กเล็กก็สะดวกปลอดภัยเข้าถึงได้ ห้องสุขาก็ช่วยกันปรับปรุงพัฒนา เคยมีแต่ห้องสุขาแคบๆของหญิงชาย และสกปรกอย่างนี้เป็นต้นครับจากนี้ต่อไปไม่ได้นะครับต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือ โดยเฉพาะแหล่งท่องเที่ยวต่างๆวัดวาอารามต่างๆที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งทั่วไทยโดยเฉพาะ ที่จังหวัดน่านที่มาในวันนี้ จากนี้ไปเขาก็จะปรับปรุงห้องน้ำซึ่งที่ผ่านมาถึงปัจจุบันก็ปรับปรุงและบางส่วน โดยมีปั๊มปตทของจังหวัดน่านเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการสร้างแบบตัวอย่างที่ถูกต้อง ทั้งเรื่องที่จอดรถที่ได้มาตรฐานของวีลแชร์ ของสุภาพสตรีทางลาดมาตรฐานที่ไม่สูงชัน ไม่แคบไม่อันตรายห้องสุขาที่เป็น friendly design เป็นอย่างไรอารยสถาปัตย์ ที่ว่านี้คือลงมือทำจะออกมาแบบไหนเนี่ยก็จะมีปตทน่านเนี่ยเป็นจุดศูนย์กลางร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่แหละครับเป็นสิ่งเป็นสาระสำคัญอย่างยิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อวานนี้ สี่ สิงหาคม ที่ศูนย์ราชการจังหวัดน่านซึ่งทางท่านรัฐมนตรีอดุลแสงสิงแก้วก็มาเป็นประธานในการลงนาม เอ็ม โอ ยู เห็นได้ว่าดูจากในภาพเนี่ยนะครับที่เราถ่ายมาให้ชมกัน เห็นแล้วก็ชื่นใจ แล้วก็เบิกบานใจว่าในยุคสมัยของพวกเราเนี่ยได้ร่วมกันลงมือทำเพื่อลูกหลานและคนรุ่นต่อไปเนี่ยภายภาคหน้าว่า เรามาขยับเขยื้อนขับเคลื่อนผลักดันส่งเสริมทุกรูปแบบทุกวิถีทางเพื่อจะให้บ้านเมืองของเรานั้นเจริญเติบโตก้าวหน้าขึ้นพัฒนาขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของอารยสถาปัตย์นะครับคุณหนงธีระครับ
ครับ
ครับ
นี่นะครับ ก็เป็นภาพประวัติศาสตร์หนึ่งในสิบสองเมืองต้องห้ามพลาดที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล
อืม
Tourism for All จะเป็นโรดแมพที่จะเชื่อมโยงจากสี่สิงหาที่จังหวัดน่านแล้วก็จะไปอีก สองสาม จังหวัดนับจากนี้ไปนะครับอาจจะเป็น ยโสธร กระบี่นะครับพังงาหรือเชียงใหม่หรือเชียงรายเพื่อจะเชื่อมโยงไปสู่วันที่ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด กันยายนที่จะถึงนี้ ในวันท่องเที่ยวโลกขององค์การการท่องเที่ยวโลกสหประชาชาติที่มอบหมายไว้วางใจให้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพในการจัดงานวันท่องเที่ยวโลกประจำปีนี้ที่จะมีแขกต่างบ้านต่างเมืองมาเมืองไทยเนี่ยอย่างเป็นทางการของตัวแทนประชาติเนี่ยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ชาติ ยึดเป้าหมายสโลแกนปีนี้คือ Tourism for All การท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล รองรับสังคมผู้สูงวัยโลกของผู้สูงวัยคนจะแก่ชราจะมีอายุยาวนานมากขึ้นมากขึ้นเขาจะไปเที่ยวได้อย่างไรถ้านั่งรถเข็นวีลแชร์คนพักสุขภาพคนพิการจะเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยววัดวาอารามไปทำบุญไหว้พระหรือแม้แต่ศาสนาคริสต์ศาสนาอิสลามต่างๆจะช่วยกันดูเรื่องของศาสนาของแต่ละศาสนาได้อย่างไรให้ทุกคนเข้าถึงได้สะดวกปลอดภัยนี่นะครับคือเป้าหมายคือสาระสำคัญที่ผมนะครับและก็คณะผู้อารยสถาปัตย์โดยเฉพาะรัฐมนตรีอดุลแสงสิงแก้วได้เดินทางมาที่จังหวัดน่านในครั้งนี้นะครับคุณหนกครับ
ครับ
จะเห็นในภาพในภาพนี้เห็นไหมที่มีรถรถกอล์ฟนะครับรถไฟฟ้าคันเล็กๆนะครับนั่งสี่ที่นั่งเนี่ย
ครับ
ท่านรัฐมนตรีอดุลก็เมื่อวานนี้เป็นโชเฟอร์เองเลยนะครับขับพาผมและก็ท่านผู้ว่าจังหวัดน่านท่านนายกเทศมนตรีเมืองน่านเนี่ยเที่ยวชมแล้วก็สำรวจแหล่งท่องเที่ยวสำรวจทั้งปตทสำรวจศูนย์โอท็อปของจังหวัดน่านสำรวจร้านกาแฟเนี่ยฮะสำรวจจุดให้บริการนักท่องเที่ยวและสำรวจวัดภูมินทร์ว่าบัดนี้ได้มีการปรับปรุงพัฒนาสร้างทำอารยสถาปัตย์ให้ทุกคนเข้าถึงได้ใช้บริการได้มาเที่ยวได้สะดวกปลอดภัยทั่วถึงการได้ขนาดไหนแล้ว
อืม
คุณอกคุณธีระเห็นภาพแล้วเองครับในฐานะประชาชนคนไทยเนี่ย
โอ้ ตื่นเต้นมากครับ
ชื่นใจไหมครับ
ครับ
นี่แหละครับก็เป็นสิ่งที่เราช่วยกันสร้างทำคนละไม้คนละมือก็ขอกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
สำหรับพี่น้องชาวจังหวัดน่านและผู้นำชุมชนท้องถิ่นนำทีมโดยผู้ว่าราชการจังหวัดน่านนี่นะครับ
ครับ
ได้ช่วยเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนผลักดันส่งเสริมจังหวัดน่านให้กลายเป็นเมืองอารยสถาปัตย์
อืม
เมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล
อ่า
จากนี้ไปอีกแห่งหนึ่งครับ
ได้ครับเอาละฮะ
ครับ ครับ
ขอบคุณมากครับคุณอ๋อยครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณมากครับคุณหงธีระครับและคุณผู้ชมฟังทุกท่านนะครับอย่าลืมช่วยกันสร้างทำเมืองอารยสถาปัตย์
ครับ ได้ครับ
สะดวกปลอดภัยทันสมัยทั่วไทยเลยนะครับ
ไม่ลืมครับไม่ลืมครับ
ครับ
ได้ครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ